ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวระยำชั่วช้าเพียงใด
ไม่ ติณโณ
มึง
ติณโณ เพราะไอ้พวกคนชั่ว
นี่พวกทหารฝรั่งต้องทำกันถึงเพียงนี้เลยเหรอเพคะ
แม่รู้อยู่แล้ว ว่าทันทีที่ท่านทูตแฮร์รี่ตาย ยังไงก็ต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ เราถึงต้องรีบหนีกันไงยองตยารีบไปเถอะลูกไป
เสด็จแม่เพคะ แต่ถ้าพวกเราหนีในสภาพแบบนี้ เราจะเป็นเป้าสายตาให้พวกทหารฝรั่งกับทหารพิญจาวดีนะเพคะ
ต่อให้ท่านปลอมตัวมายังไงไอ้ก็จำชู้รัก ของนายพลแฮร์รี่และผู้พันเดวิดได้อยู่ดี
เสียใจด้วยนะในเมื่อคนพิญญาวดีฆ่านายพลแฮร์รี่ ท่านทั้งสองก็ต้องถูกฆ่าเช่นกัน
ได้โปรดอย่าฆ่าเราสองคนแม่ลูกเลยนะ พวกท่านก็รู้ว่าตอนเราสองคนแม่ลูกอยู่พิญญาวดี เราข่มขืนเจ็บปวดใจเพียงใดไว้ชีวิตเราสองคนด้วยเถอะ
ท่านทูตแฮร์รี่สิ้น ก็เหมือนเราแดดิ้นสิ้นตามไปด้วย ได้โปรดไว้ชีวิตเราด้วยเถอะนะ ไม่ว่าท่านต้องการสิ่งใด เราพร้อม ยอมทุกอย่าง ท่านจงช่วยให้เราได้มีความสุข ก่อนตายด้วยเถิดนะ ท่านจะทำให้เราได้หรือไม่
มิน่า นายพลแฮร์รี่ถึงได้หลงใหลในตัวท่านนัก
ช่างน่าเสียดายแทนผู้พันเดวิดนัก ขอบใจท่านทั้งสองมาก ที่เลือกที่จะอยู่ดูแลรับใช้ข้า
และนับจากนี้ไป ใครจะแตะต้องท่านสองคนมิได้
แม่ลูกสารเลว
หยุดนะ แสนดาหยุด เราไม่ใช่เจ้าเมืองเหมือนเดิมแล้วนะ แต่เราคือผู้ถูกล่า รีบไปซ่อนในถ้ำอย่างที่ติโนบอกก่อนที่พวกมันจะเห็นไม่เช่นนั้นแล้วก็ เราทั้งคู่ชะตาขาดแน่ ไป ไหวไหมแสนดา
ไหวไหมคะ
ไปแสนดา
มึงเจอกูแน่
เราสองคนแม่ลูกมีบุญญาธิการสูงส่งนะเพคะ เพราะไม่ว่าใครจะครองเมือง เราสองคนก็ได้ฐานันดรที่สูงส่งคนธรรมดาเสมอ
ผู้หญิงเรางามอย่างเดียวไม่ได้นะลูกต้องมีสมองด้วย
เพคะ เสด็จแม่
แล้วก็ต้องเลวด้วย
เจ้าแสนดา มึงทำลูกกูเหรออีแสนดา
พรินเซสยองตมาน
ทางนี้แสนดา แสนดา
นี่เพื่อความแค้น ของชาวพิญญาวดี มึงร้องสิ มึงร้อง ร้องให้พวกฝรั่งมาช่วยมึงสิสารเลว มึงร้องสิ
อย่าทำน้องเลยเพคะน้องสาบาน ว่าน้องจะสวามิภักดิ์ ต่อเสด็จพี่ ตลอดชีวิต
มึงเก็บปากไว้กินตีนกูเถอะ ยองทำมัน คนทรยศชาติบ้านเมืองอย่างมึง ไม่สมควรจะมีชีวิตอยู่ คนอย่างมึง สมควรที่จะตายอีสารเลว และนี่ คือความแค้น จากกู
เจ้าหญิงมินพยูอยู่ไหน เจ้าหญิง เจ้าหญิงมินพยู
ศพเจ้าหญิงมินพยูเหรอ เอาไปทิ้งไว้ที่แดนเดรัจฉานนู่นแล้ว
ทำไมถึงทำแบบนี้
ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวระยำชั่วช้าเพียงใด ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวระยำชั่วช้าเพียงใด